Sword Art Online Progressive คือภาคอะไร ที่นี่มีคำตอบ สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผม Sky Archer Studio นะครับ แล้วก็อยู่กันในข่าวสารของอนิเมะใหม่ที่จะเข้านะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบ กันยายน ก็คือเมื่อวานนี้เองแหละ ได้มีข้อมูลข่าวสารในการประกาศของอนิเมะจากนิยายนะ อย่าง Sword Art Online Progressive นะครับ คำว่า Progressive เนี่ยมันเป็นเนื้อหาที่จะเป็นการเล่าเรื่องราวของเกม SAO โดยที่ไม่ได้กล่าวถึงเนื้อหาส่วนสำคัญเลยนะ ผมย้ำว่าส่วนสำคัญแล้วก็เนื้อหาบางส่วนยิบย่อยที่อนิเมะภาคแรกของ Sword Art Online ไม่ได้ฉายนะครับ ซึ่งคำว่า Progressive เนี่ย หลังจากที่เราได้ดูอนิเมะกันไปในช่วง โอ้โห ภาคแรกของ Sword Art Online เลยนะครับ ในเล่มปกติเนี่ย เล่มหนึ่งของ Sword Art Online อ่ะ เขาก็จะเริ่มเล่าตั้งแต่ Aincrad ชั้นที่ เจ็ดสิบสี่ ถึง เจ็ดสิบห้า เลย แต่ว่านิยายภาค Progressive นะครับ จะเป็นบทขยายของแต่ละชั้นใน Aincrad นะครับ ว่าชั้นนั้นเราพบเจออะไรบ้าง และชั้นนั้นเป็นโซนทวีปของอะไร มี monster ที่อยู่ในโซนนั้นเป็นของอะไร แล้วก็เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในแต่ละชั้นชั้นชั้นอย่างละเอียดยิบเลยนะครับ ย้ำว่าละเอียดยิบเลย เพราะว่า Progressive เนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับชีวิตของคิริโตะแล้วก็อาสึนะเพียงสองคนเท่านั้นเลย โดยที่จะไม่มีสาวๆคนอื่นมาปะปนหรือเข้ามาจอยในฮาเร็มของเจ้าคิริโตะเขานะครับ เป็นภาคที่ผมคิดว่าสามารถนับได้ว่าเป็นจักรวาลเดียวกันก็ได้ แต่อาจจะมีคนกลุ่มหนึ่งหรือคนส่วนมากเลยก็ได้นะครับ ที่พยายามคิดว่าอ่าภาคนี้มันอาจจะแตกลายออกไปก็คือคนละจักรวาลกับ SAO หลักในภาคที่หนึ่งเลย แล้วก็โดยที่อาจารย์ผู้เขียนอย่างอาจารย์เรกินะครับได้บอกว่าเนื้อหาในภาค Progressive เนี่ยครับไม่มีในภาคแรกของ SAO เลย แล้วก็บางส่วนเนี่ยยังไม่ค่อยสมเหตุสมผลกับภาคแรกเท่าไหร่ และภาค Progressive เนี่ยมีหน้าที่เพื่อที่จะอุดรอยรั่วนั้นให้ SAO นั้นเป็น SAO ที่สมบูรณ์แบบในภาคแรกของ Aincrad เลยนะครับ แล้วก็คิริโตะเนี่ยก็จะมีเรื่องราวมากมายว่ากว่าจะเป็นนักดาบสีดำนะ แล้วก็กว่าจะเจอกับอาสึนะนะครับ กว่าจะได้ฉายาและถูกเรียกขานกันมานะครับ ว่าประกายแสงหรือนักดาบสีดำอะไรต่างๆนะครับ จะมีบอกอย่างละเอียดเลย โดยสิ่งที่ผมบอกว่าคำว่าอุดรอยรั่วสำหรับอ่า Sword Art Online Progressive นั้นหมายถึงอะไรครับ ทุกคนลองนึกตามผมดูนะครับว่าอย่างใน Sword Art Online ธรรมดาในอนิเมะนะครับ ในภาคแรกเลยเนี่ย ลองดูคู่เจ้าคิริโตะกับอาสึนะดูนะครับ มันรู้สึกว่า สองคนนี้จะมีความสัมพันธ์ที่พัฒนาได้เร็วผิดปกตินะครับ มันดูเร็วเกินไปแล้วก็มีอะไรที่มันเป็นเหตุจูงใจอ่ะดูน้อยเกินไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ SAO เนี่ยปังมาจากนิยายมาก่อนแล้วนะครับ ก่อนที่ได้ทำอนิเมะ ส่วนใครที่อ่านฉบับนิยายมาก่อนก็ก็ยังพอละเอียดมากกว่าอนิเมะนะครับ เพราะว่าอนิเมะเนี่ยก็ตัดไปบางส่วน แต่ว่า Progressive เนี่ยมันจะเพิ่มจุดที่เรียกว่าความละเอียดอ่อนตรงนั้นน่ะเพิ่มเข้ามา อย่างเช่นว่าการที่เราจะไปชอบผู้หญิงคนคนหนึ่งเนี่ยเราจะต้องผ่านเหตุการณ์ที่ปกติบ้างตึงเครียดบ้างที่ทำให้เราดูใกล้ชิดกัน และทำให้เราแบบเชื่อใจกันอะไรประมาณนี้ครับ แล้วทำให้เรามีความรู้สึกดีๆต่อกัน แต่ยังไม่ถึงขั้นแบบแอบชอบอะแต่รู้สึกว่าเราไว้วางใจได้เราอยู่กับคนนี้เรารู้สึกสบายใจอะไรประมาณนั้นนะคือการเดินเรื่องทั้งหมดเนี่ยในภาค Progressive มันจะเสริมตรงนี้เข้ามานะระหว่างคิริโตะกับอาสึนะเลย ส่วนเนื้อหาต่างๆของภาค Progressive นะครับในฉบับนิยายเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบละเอียดยิบใน iClass เลยก็คือเคลียร์แบบชั้นต่อชั้นเลย เนื้อเรื่องก็ไม่ใช่การเคลียร์เกมซะส่วนใหญ่ครับ ก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาคั่นในเนื้อเรื่องต่างๆด้วยนะครับ ว่ามีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นบ้างในชั้นนั้นกว่าเราจะเคลียร์ได้ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วก็เดินข้ามขึ้นไปชั้นหนึ่งชั้นสองอะไรอย่างงี้ครับ มันจะมีเหตุการณ์มาคั่นก่อนตลอดทำให้เรารู้สึกติดตาม แล้วก็จะทำให้เราอินมากกว่าเดิมด้วย ส่วนอย่างที่สองนะครับนิยายเรื่องนี้เนี่ยในตอนแรกท่านอาจารย์เรกิเนี่ยเขาก็เป็นคนตั้งใจจะส่งประกวดครับ แต่ว่าไม่ได้ส่งเพราะว่าเนื้อหาของ story เนี่ยมันยาวเกินนะครับ เนื้อหามันเลยจบในตัวเริ่มจากที่ทุกคนติดอยู่ในเกม แล้วก็ข้ามไปที่ตอนเคลียร์ชั้นแรกเลยไอเนื้อหาตอนแรกๆในฉบับอนิเมะเลยนะครับ แล้วก็จะข้ามไปอีกทีเนี่ยชั้นรองสุดท้ายเลยว่ากว่าเราจะเคลียร์ได้เนี่ยก็ในอนิเมะก็น่าจะจบประมาณตอนที่สิบนะครับ กว่าจะจบบท iClass นะครับ แล้วมันก็จะ time skip ไปอีก สอง ปี มันทำให้เราไม่รู้นะครับว่าในเรื่องราวของคิริโตะกับอาสึนะในช่วง สอง ปีนั้นน่ะ มันเกิดอะไรกันขึ้นบ้างเว้ยทุกคน พอหลังจากนั้นเนี่ยคนเขียนเนี่ยหรือคืออาจารย์เรกินะครับ ก็ได้เอามาเขียนลงเว็บต่อนะที่มีบางช่วงเนี่ยมันเล่าย้อน flashback ไปหาในช่วง iClass ให้เราคิดถึงกันหน่อยนะครับ อย่างเช่นอ่า story ของซาจิกับลิสเบธนะครับ ซึ่งอนิเมะเนี่ยก็ได้ทำมาเรียงเป็นไทม์ไลน์ให้เรียบร้อยหมดแล้วเท่านั้นนะครับ แล้วมันก็จะข้ามเวลาเป็นบางๆช่วงนะครับ time skip ไปเรื่อยๆทำให้เราสับสนนิดนึงนะครับ มันทำให้เรารู้สึกได้ว่าตอนก่อนหน้านั้นเนี่ยมันยังไม่สนิทกันเลย มาอีกทีก็แบบอ้าวอะไรวะ what the fuck คุยกันแบบสนิทสนมถูกคอกันแล้ว เราก็จะไม่รู้ในส่วนนี้นะครับ แต่ว่า Progressive เนี่ยจะมาอุดรอยรั่วนั้นให้นะครับ ตอนนี้เนี่ยอาจารย์เรกิก็ได้ออกภาค Progressive มาได้ สี่ถึงห้า ปีที่แล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็ได้ แอล ซี ของเซนชูนะครับเซนชู Light Novel นะครับผม ตอนนี้ก็จะมีอยู่ หก เล่มแล้วครับสำหรับ SAO Progressive นะ ซึ่งเรื่องราวก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าจะเล่าตั้งแต่ iCrack ทีละชั้นทีละชั้นเลยไม่มีข้ามแม้แต่ชั้นเดียวนะครับทำให้เราเห็น story ของพระนางคู่นี้นะว่าเขาสนิทสนมกันอย่างไรนะครับ ส่วนเรื่องตัวเลขที่อยู่ในคลิป preview ของ Sword Art Online Progressive นะครับ ที่มีเขียนว่า สองพันยี่สิบสองทับสิบเอ็ดทับศูนย์หก อันนั้นคือเขาไม่ใช่ Easter egg ที่ซ่อนจำนวนวันเดือนปีที่อนิเมะนี้จะฉายนะครับ แต่มันเป็นตัวเลขของ SAO นะครับที่เปิด Beta Test นะครับในอนิเมะเลย ดูจากภาคแรกลองเปรียบเทียบกันได้นะครับ อันนั้นไม่ใช่อ่า Easter egg ที่เขาใส่มาเพื่อแบบเออเราเขาล็อกวันแล้วนะ อันนี้เป็นแค่การประกาศว่าจะทำเป็นอนิเมะนะครับสำหรับซีรีส์นิยายอย่าง SAO Progressive ครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับสำหรับ SAO Progressive เนี่ยทุกคนอาจจะเรียกเจ้าคิริโตะที่ผ่านมาทั้งหมดเลยเวลาโหมดมันเอาจริงนะ ก็คือโหมดตาเหลืองแหละ บางคนอาจจะเรียกว่าโหมดตาเหลืองก็ได้ เฮ้ย ไอโตะมึง God Mode งี้ก็ได้ God Mode ตาเหลืองของขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ไอ้เจ้าโหมดตาเหลืองเนี่ย ทุกคนลองซื้อนิยายมาอ่านดูนะครับ ตอนนี้มีหกเล่มอย่างที่ผมบอกไปนะ ก็จะมีเล่มล่าสุดนะครับ เล่มที่หกก็จะบอกเนื้อหาที่เกี่ยวกับความเป็นมาของความสามารถเจ้าคิริโตะอันนี้ครับที่สามารถใช้ตาเหลืองได้ว่ามันคืออะไรนะครับ จริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่คิริโตะสามารถใช้ได้อย่างไร และมันมีที่มาวิธีการได้มาอย่างไรเขามีบอกหมดเลยนะครับ แนะนำให้ลองติดตามดูนะกับ SAO Progressive ครับผมสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้ของผมมีสาระที่เกี่ยวกับ SAO Progressive และสามารถทำให้ทุกคนได้รู้เนื้อหามากขึ้นที่เกี่ยวกับนิยายบทนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับช่องของผม Sky Archer Studio ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องของผมนะครับ แล้วก็ทุกคนรู้สึกไงนะครับ กับการที่ฉบับนิยาย Progressive นะจะได้ไปต่อเป็นอนิเมะนะครับ ก็อย่าลืมมาพิมพ์ในช่องคอมเมนต์กันได้นะครับ ถือว่ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม